สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ H!story รายการที่จะนำเสนอเรื่องราว History หรือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ของประเทศนิวซีแลนด์ ดินแดนแห่งแปซิฟิกใต้ ที่กล่าวได้ว่าเป็นดินแดนที่อยู่อาศัยได้แห่งสุดท้ายของโลกที่มีการสำรวจค้นพบ พร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นิวซีแลนด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทวีปซีแลนเดีย เคยตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งของกอนวานาแลนด์ มหาทวีปโบราณ ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่ที่ปัจจุบันคือทวีปแอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย อินเดีย แอฟริกา และอเมริกาใต้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปีก่อน กอนวานาแลนด์เริ่มกระเทาะแยกตัวเป็นทวีปต่างๆ ส่วนซีแลนเดียยังคงเชื่อมติดกับออสเตรเลีย แปดสิบห้า ล้านปีก่อน ซีแลนเดียเริ่มแยกตัวเป็นดินแดนเอกเทศ เปลือกโลกนี้เริ่มจมลงทันที โดยมีทะเลแทสมันท่วมรอยแยกนั้น ทว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ การเคลื่อนตัวของแผ่นทวีปดันแผ่นดินให้สูงขึ้นจากทะเล โดยที่เกาะเหนือ แผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกมุดลงใต้แผ่นเปลือกโลกออสเตรเลีย ทำให้เกิดภูเขาไฟ ส่วนเกาะใต้ แผ่นเปลือกโลกออสเตรเลีย และแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกเคลื่อนตัวผ่านกันตามรอยเลื่อนแอลไพน์เกิดการยกตัวของเทือกเขาเซาเทิร์นแอลป์ ห้าสิบห้า ล้านปีก่อน นิวซีแลนด์เคลื่อนมาถึงจุดที่ตั้งปัจจุบัน ห่างจากออสเตรเลียราว สองพัน กิโลเมตร มีทะเลแทสมันคั่นกลาง สามพัน ปีก่อน ชาวโพลินีเซียลงเรือล่องใต้จากแผ่นดินใหญ่ของเอเชียมายังหมู่เกาะต่างๆในแปซิฟิก คริสต์ศักราช แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตามตำนานว่ากันว่า คูเป้ พร้อมชาวโพลินีเซียกลุ่มหนึ่ง ล่องเรือแคนูมาถึงนิวซีแลนด์ และตั้งชื่อดินแดนนี้ว่า อัลเตรัว หรือดินแดนแห่งทิวเมฆยาวสีขาว หลังจากนั้นก็เดินทางกลับสู่ฮาวไวคี ดินแดนถิ่นฐานบ้านเกิด ระหว่างปี หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นักเดินเรือชาวโพลินีเซียออกเดินทางไกลและตั้งถิ่นฐานในหมู่เกาะต่างๆ ได้แก่หมู่เกาะตูอาโมตู หมู่เกาะมาเคซัส หมู่เกาะออสตรัล และหมู่เกาะคุก ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย นักเดินเรือชาวโพลินีเซียได้ขยายการตั้งถิ่นฐานไปยังเกาะที่ห่างไกลที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิก ได้แก่ราปานุย หรือเกาะอีสเตอร์ และหมู่เกาะฮาวาย ปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย นักเดินเรือชาวโพลินีเซียอพยพจากหมู่เกาะตาฮิติ และหมู่เกาะคุก มาตั้งถิ่นฐานในดินแดนอัลเตรัว โดยเรือแคนูติดทุ่น กลายเป็นชาวพื้นเมืองเมารี การอพยพในหลายระลอกนี้ มีการนำเผือก มันเทศ หนู และสุนัขเข้ามาด้วย ทำให้เริ่มมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกชนิดอื่นๆ บนดินแดนแห่งนี้ นอกจากค้างคาว ชาวเมารี ยังชีพด้วยการล่าแมวน้ำขน นกโมอา และนกบินไม่ได้ชนิดอื่นๆ รวมถึงนกทะเล ปลา และหอย ปี หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย มีการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างเผ่าของชาวเมารี เช่นเครื่องมือหินขัด เครื่องประดับเปลือกหอย มีการปลูกเผือก มันเทศ น้ำเต้า และปอสาในเกาะเหนือ ราวปี หนึ่งพันสี่ร้อย ถึงปี หนึ่งพันห้ ห้าร้อย นกยักษ์โมอาสูญพันธุ์จากการล่าเพื่อเป็นอาหาร ปี พันห้าร้อย ชาวเมารีพัฒนาสถานที่ป้องกันตัวหรือปา ซึ่งเป็นป้อมปราการเพื่อป้องกันภัยระหว่างเผ่า และป้องกันมันเทศถูกขโมย ปี พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการวาดแผนที่ที่มีการบันทึกดินแดนเทอร่าออสตราลิสอินคอกนิตาโดยนักทำแผนที่ชาวฝรั่งเศส โอรองฟินี ด้วยแนวความคิดที่เชื่อว่าต้องมีดินแดนซีกโลกใต้สมดุลกับซีกโลกเหนือ ทำให้ดินแดนทางใต้ที่ไม่มีใครรู้จักปรากฏบนแผนที่หลายฉบับในยุคกลาง ปี พันหกร้อยสี่สิบสอง เอเบล แทสมัน นักสำรวจจากบริษัทอินเดียตะวันออกของดัตช์ได้ออกเดินทางสำรวจเพื่อค้นหาทวีปใหญ่ในซีกโลกใต้ในตำนาน เขาได้ค้นพบดินแดนสองแห่งในแปซิฟิกใต้ นั่นคือเกาะแทสเมเนีย ซึ่งเขาตั้งชื่อว่าแวนดิเมนแลนด์ เพื่อเป็นเกียรติแก่แอนโทนีแวนดิเมน ผู้ว่าการดัตช์อีสต์อินเดียคอมพานี ที่ตั้งฐานบัญชาการในกรุงจาการ์ตา หรือปัตตาเวียในขณะนั้น และพบดินแดนอัลเตรัว นับเป็นชาวยุโรปคนแรกที่เห็นดินแดนแห่งนี้ แต่แทนที่เขาจะได้สำรวจดินแดนใหม่ กลับต้องเผชิญหน้าและปะทะกับชาวเมารี ที่โมฮัวหรือโกลเด้นเบย์ ทำให้แทสมันแล่นเรือขึ้นเหนือไปโดยไม่ขึ้นฝั่งอีก แทสมันคิดว่าดินแดนนี้เป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาใต้ที่ชื่อว่าสตาร์เติลแลนด์ ต่อมานักทำแผนที่ชาวดัตช์ได้ตระหนักว่านี่คือดินแดนใหม่ และตั้งชื่อว่านิวซีแลนด์ตามแคว้นซีแลนด์ของดัตช์ ผ่านไปกว่าร้อยปีจึงมีการสำรวจแถบนี้อย่างจริงจัง ปรากฏการณ์ดาวศุกร์โคจรผ่านหน้าดวงอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนปี พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ทำให้กัปตันเรือชาวอังกฤษนามว่าเจมส์คุกได้รับมอบหมายจากราชสมาคมแห่งลอนดอนเดินทางสู่ทะเลใต้ด้วยเรือเอนเดเวอร์ไปยังหมู่เกาะตาฮิติเพื่อสังเกตการปรากฏการณ์นี้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเจมส์คุกได้ล่องเรือจนถึง ห้าสิบ องศาละติจูดใต้เพื่อค้นหาทวีปใหม่ ตุลาคมปี พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คุกได้เห็นแผ่นดิน ซึ่งเขารู้ดีว่าต้องเป็นชายฝั่งตะวันออกของดินแดนที่แทสมันเคยรายงานไว้ The Endeavour มุ่งสู่แนวอ่าวและเห็นควันไฟ บ่งชัดว่ามีคนอาศัยอยู่บนเกาะ การพบกันครั้งแรกของคณะเดินทางกับชาวเมารีที่อ่าวพบเวอร์ตี้หรือทูรังกาจบลงด้วยเหตุการณ์นองเลือดเกิดการปะทะกัน ชาวเมารีสี่คนถูกยิงเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม คุกพยายามผูกมิตรกับชาวเมารี โดยมีทูปะเอ หัวหน้าเผ่าชาวตาฮิติที่ร่วมเดินทางมาด้วย สามารถสื่อสารกับชาวเมารีได้ ส่งผลให้คณะสำรวจนำเครื่องประดับมาแลกอาหารอย่างปลา นก และน้ำสะอาด เจมส์คุกใช้เวลากว่า สี่ เดือน แล่นเรือและทำแผนที่ชายฝั่งรอบเกาะนิวซีแลนด์ทั้งสองเกาะในปี พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คุกได้ประกาศสิทธิ์เหนือดินแดนนิวซีแลนด์ในนามพระเจ้าจอร์จที่สามแห่งอังกฤษที่อ่าวเมอร์คิวรีและควีนชาร์ลอตซาวด์ก่อนที่จะเดินทางไปยังแดนใต้ในตำนาน ปี พันเจ็ จ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เจมส์คุกกลับมาเยือนนิวซีแลนด์อีกครั้ง ได้มอบแพะ แกะ หมู มันฝรั่ง เครื่องมือโลหะให้แก่ชาวเมารี ถึงตอนนี้กัปตันคุกก็ทำแผนที่ชายฝั่งนิวซีแลนด์ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน จนเหลืองานให้นักสำรวจอื่นน้อยมาก หากไม่เข้าลึกในแผ่นดิน ทศวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นักล่าวาฬและแมวน้ำทะเลลึกจากอังกฤษ ออสเตรเลีย และอเมริกา ต่างเข้ามาสู่ภูมิภาคนี้ เมื่อย่างเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า สงครามนโปเลียนในยุโรปทำให้สินค้าอย่างหนังแมวน้ำและไขวาฬเป็นที่ต้องการอย่างมาก เกิดการตั้งถิ่นฐานของชาวยุโรปที่โกโรราริกะหรือเมืองรัสเซลในปัจจุบันในเขตเบย์ออฟไอแลนด์จนกลายเป็นแหล่งคึกคักเสเพลเต็มไปด้วยโสเภณี สุรา ค้าปืนเถื่อน และพาหะโรคติดต่อ จนกล่าวได้ว่าเป็นแดนนรกแห่งแปซิฟิก แต่ในระหว่างนี้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวยุโรปกับชาวเมารีเริ่มพัฒนา แลกเปลี่ยนสินค้า ชาวเมารีนำพืชผลและป่านมาแลกกับเครื่องประดับ เครื่องมือ อาวุธ โดยเฉพาะปืนคาบศิลาของชาวยุโรป อีกทั้งยังช่วยโค่นต้นสนยักษ์เพื่อทำเสากระโดงเรือ และรับจ้างทำงานบนเรือ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง กัปตันจอห์นโกลโนเป็นชาวยุโรปคนแรกที่ค้นพบมิลฟอร์ดซาวด์ฟยอร์ดแดนใต้ที่สวยงาม เขาตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่ามิลฟอร์ดเฮเวนตามบ้านเกิดของเขาในเวลส์ ต่อมากัปตันจอห์นลอร์ดสโตรกได้เปลี่ยนชื่อเป็นมิลฟอร์ดซาวด์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ชื่อของฟยอร์ดถูกเปลี่ยนอย่างเป็นทางการเป็นมิลฟอร์ดซาวด์พิโอพิโอตาฮิสำหรับคำว่าพิโอพิโอตาฮินั้นมีที่มาอย่างไร ติดตามและรับชมกันได้ในคลิปผจญภัยในแดนกีวีเร็วๆนี้นะครับ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ บาทหลวงซามูเอล มัสเดน และคณะมิชชันนารีเดินทางจากเมืองซิดนีย์จัดตั้งสถานีเผยแผ่คริสตศาสนาแองกลิกันแห่งแรกที่อ่าวเบย์ออฟไอซ์แลนด์ นอกจากเพื่อสั่งสอนศีลธรรมกับชาวยุโรปและเข้ารีดชาวเมารีแล้ว ยังส่งเสริมการเพาะปลูกนำวัวและม้าเข้ามา และสอนวิทยาการของชาวยุโรปให้แก่ชนพื้นเมือง ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า โทมัสคิงเป็นปาเคฮา หรือชาวยุโรปผิวขาวคนแรกที่ถือกำเนิดบนดินแดนนี้ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด สงครามปืนคาบศิลา หรือมัสเก็ตวอร์ ระหว่างชนเผ่าเมารีเริ่มปะทุขึ้น เมื่อชนเผ่าต่างๆ ครอบครองปืน และเอาชนะเผ่าที่ไม่มีปืนได้ สงครามเริ่มลดลงในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก อาจเป็นเพราะการกระจายตัวของอาวุธที่เท่าเทียมกัน ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ โทมัส เคนดัล มิชชันนารีชาวอังกฤษ และหัวหน้าเผ่าเมารี ฮงงีและไวคาโต ร่วมมือกับศาสตราจารย์ซามูเอลลี แห่งมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ จัดทำหนังสือ A Grammar and Vocabulary of the Language of New Zealand ซึ่งถือเป็นพจนานุกรมและไวยากรณ์ภาษาเมารีอังกฤษฉบับแรก ทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ชุมชนผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยุโรปเติบโตขึ้น ชาวเมารีเริ่มค้าขายกับนิวเซาท์เวลส์ ปี หนึ่งพันแปด ร้อยสามสิบเอ็ด มีการจัดตั้งสถานีล่าวาฬรอบช่องแคบคุก ในระหว่างนี้ความขัดแย้งเรื่องที่ดินระหว่างชาวยุโรปและชาวเมารีเริ่มมีมากขึ้น ผู้ตั้งถิ่นฐานและนักค้าที่ดินอังกฤษคิดว่าได้ซื้อสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้น ในขณะที่ชาวเมารีเชื่อว่าเขาแค่คนขาวเช่าที่ดินเท่านั้น เนื่องจากวิถีแนวคิดชาวเมารีไม่มีการครอบครองที่ดินถาวรของบุคคล หัวหน้าเผ่าเมารี สิบสาม คน ส่งจดหมายถึงพระเจ้าวิลเลียมที่สี่แห่งอังกฤษให้เป็นดั่งมิตรและผู้พิทักษ์เพื่อคุ้มครองป้องกันภัยคุกคามจากชาวยุโรปที่ไร้กฎหมาย หยุดยั้งการรุกรานของเรือรบฝรั่งเศส และความขัดแย้งระหว่างเผ่า ทำให้ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม อังกฤษส่งเจมส์บัตบี ในฐานะ British Resident เดินทางมาถึง Bay of Islands หน้าที่หลักของเขาคือการควบคุมพ่อค้าและชาวยุโรปที่ตั้งถิ่นฐาน รวมถึงป้องกันการกระทำที่ไม่เหมาะสมของชาวยุโรปต่อชาวเมารี อย่างไรก็ตาม บัสบี ไม่ได้รับการสนับสนุนด้านทรัพยากร ทหาร หรืออำนาจทางกฎหมายที่เพียงพอ ทำให้บทบาทของเขาถูกชาวเมารีเรียกว่าเรือรบที่ไม่มีปืน เพื่อสร้างความเป็นเอกภาพในหมู่ชนเผ่าเมารี และเสริมสร้างความสัมพันธ์กับอังกฤษ บัสบีได้ส่งเสริมการรวมตัวของหัวหน้าเผ่าเมารีจากภูมิภาคต่างๆ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เขาได้จัดการประชุมที่ไวตังกิ และได้เลือกธงชาติสำหรับสหพันธรัฐเผ่าของนิวซีแลนด์ ในปีต่อมา บัสบีได้ร่างปฏิญญาแห่งอิสรภาพ หรือ Declaration of Independence ประกาศให้นิวซีแลนด์เป็นประเทศเอกราชภายใต้การปกครองของสมาพันธ์หัวหน้าเผ่าเมารี หรือ Confederation of United Tribes มีการลงนามโดยหัวหน้าเผ่าเมารี สามสิบสี่ คนในครั้งแรก และเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสอง คนในภายหลัง แม้ว่าปฏิญญานี้จะเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเป็นเอกภาพในหมู่ชนเผ่าเมารี ป้องกันการแทรกแซงจากกลุ่มชาวยุโรปแต่การขาดอำนาจในการบังคับใช้ และความขัดแย้งระหว่างเผ่ายังคงมีอยู่ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก พระเจ้าวิลเลียมที่สี่ ทรงลงนามยอมรับปฏิญญาแห่งอิสรภาพ ซึ่งปีนี้เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของพระองค์ในการครองราชย์ ก่อนที่สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียจะสืบทอดราชบัลลังก์ในปีถัดมา ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด มีการนำพอสซัมจากออสเตรเลียมาสู่นิวซีแลนด์เพื่อการค้าขน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า เอ็ดเวิร์ด กิบบอน เวกฟิลด์ ก่อตั้งนิวซีแลนด์คัมพานีที่กรุงลอนดอน หวังที่จะดำเนินการกว้านซื้อที่ดินผืนใหญ่ในนิวซีแลนด์ และขายให้แก่กลุ่มคนที่ต้องการสร้างอาณานิคมในดินแดนนี้ เป็นแนวคิดการสร้างอังกฤษใหม่ที่ปราศจากความยากจนและอาชญากรรม ในยุคที่สังคมต้องเผชิญกับปัญหาอาชญากรและความยากจน อันเป็นผลจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ มกราคมปี หนึ่งพันแป แปดร้อยสี่สิบ เรือออโรราของนิวซีแลนด์คัมปานีมาถึง พาคนมาตั้งถิ่นฐานและสร้างอาณานิคมที่พอร์ตนิโคลสัน ปัจจุบันคือเมืองเวลลิงตัน ในช่วงเวลานี้แผ่นดินนิวซีแลนด์มีประชากรชาวเมารีราว แปดหมื่น คน และชาวผิวขาวราว สองพัน คน ชาวผิวขาวมีทั้งกลุ่มล่าวาฬและแมวน้ำ พ่อค้า ผู้อพยพ และนายทุนอังกฤษผู้กว้านซื้อที่ดิน หัวหน้าเผ่าเมารีส่วนหนึ่ง จึงต้องการความคุ้มครองจากกษัตริย์อังกฤษอย่างจริงจัง หยุดยั้งการไร้กฎหมายของชาวอังกฤษและอเมริกัน กีดกั้นฝรั่งเศสยึดครอง รวมถึงต้องการการค้าพิเศษและติดต่อกับมิชชันนารีอังกฤษ รัฐบาลอังกฤษเองก็ต้องการกีดกันการซื้อขายที่ดินของนิวซีแลนด์คัมปานี ควบคุมพ่อค้าด้วยกฎหมาย และหยุดยั้งอิทธิพลของฝรั่งเศส รวมถึงคุ้มครองบาทหลวงและมิชชันนารี จึงมีแผนที่จะผนวกแผ่นดินนิวซีแลนด์ให้เป็นดินแดนของอังกฤษ วันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เกิดสนธิสัญญาไวตังกิ ลงนามที่เมืองไวตังกิ เขตเบย์ออฟไอแลนด์ สนธิสัญญาถูกร่างขึ้นเป็นภาษาอังกฤษ และแปลเป็นภาษาเมารี มีกัปตันวิลเลียมฮอบสัน รองข้าหลวงนิวเซาท์เวลส์ เป็นตัวแทนบัลลังก์อังกฤษ และบรรดาหัวหน้าเผ่าเมารี สี่สิบสาม คน ร่วมลงนามในวันนั้น จากนั้นภายใน แปด เดือน สำเนาสนธิสัญญาถูกส่งไปทั่วประเทศ เพื่อให้หัวหน้าเผ่าเมารีอีกกว่า ห้าร้อย คนได้ร่วมลงนาม ภายใต้สัญญาฉบับนี้ อำนาจอธิปไตยนิวซีแลนด์ตกแก่ราชบัลลังก์อังกฤษ รับประกันสิทธิ์บางอย่างแก่ชาวเมารี เช่นสิทธิ์เหนือที่ดิน ทรัพย์สิน ผืนป่า และการประมง ในฉบับภาษาเมารี คำว่าคาวานาตังกะ ถูกใช้เพื่อแสดงถึงการปกครอง หรือ governorship ซึ่งแตกต่างจากคำว่า sovereignty ที่ใช้ในฉบับภาษาอังกฤษที่หมายถึงอธิปไตย ชาวเมารีจึงเชื่อว่าภายใต้การปกปักคุ้มครองของราชบัลลังก์อังกฤษนั้น พวกเขายังคงรักษาอำนาจอธิปไตยของตนไว้ในช่วงแรกนี้ นิวซีแลนด์ถือเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมนิวเซาท์เวลส์ที่ออสเตรเลีย ปกครองโดยเซอร์จอร์จกิฟต์ผู้ว่าการอาณานิคมนิวเซาท์เวลส์ในขณะนั้น และขยายการใช้กฎหมายนิวเซาท์เวลส์รวมทั้งศาลและภาษีศุลกากรในนิวซีแลนด์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นิวซีแลนด์แยกตัวจากนิวเซาท์เวลส์อย่างเป็นทางการ กัปตันวิลเลียมฮอบสัน เป็นผู้ว่าการอาณานิคมนิวซีแลนด์คนแรก และย้ายเมืองหลวงจากรัสเซล เขตเบย์ออฟไอแลนด์ ไปยังเมืองโอ๊กแลนด์ ส่งผลให้การค้าที่รัสเซลเริ่มซบเซา กระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ โฮเนเฮเกะ หัวหน้าเผ่าเมารีคนแรกที่ลงนามในสนธิสัญญาไวตังกิไม่พอใจ และเริ่มเห็นว่านโยบายอังกฤษบั่นทอนอธิปไตยและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของชาวเมารี เขาจึงตอบโต้โดยการโค่นเสาธงอังกฤษที่เมืองรัสเซลถึง สาม ครั้ง อีกทั้งโจมตีและเผาเมืองเพื่อประท้วงข้อพิพาทเรื่องดินแดน จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เฮเกะนำชาวเมารีกว่า หนึ่งพัน คน จับอาวุธลุกขึ้นต่อต้านอังกฤษ เรียกกันว่าสงครามทางเหนือ จอร์จเกรย์ ซึ่งมาเป็นผู้ว่าการในปีนี้ ร้องขอทหารมาปราบกบฏ เมื่อได้ชาวเมารีฝ่ายตรงข้ามกับเฮเกะมาร่วมด้วย จอร์จจึงชนะ ปี หนึ่งพันแป แปดร้อยสี่สิบแปด กลุ่มผู้บุกเบิกชาวสกอตและชาวคริสต์นิกายฟรีเชิร์ชแห่งสกอตแลนด์นำโดยกัปตันวิลเลียมคากิลและบาทหลวงทอมัสเบิร์นส์อพยพมาถึงชายฝั่งตะวันออกของภูมิภาคโอตาโกในเกาะใต้สร้างเมืองตั้งชื่อว่าดันนีดีนตามชื่อเอดินบะระเมืองหลวงของสกอตแลนด์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ผู้อพยพและชนชั้นสูงชาวอังกฤษนำโดยจอห์นโรเบิร์ตกอตลีย์ขึ้นฝั่งที่ตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะใต้ก่อตั้งภูมิภาคแคนเทอร์เบอรีและเมืองไครสต์เชิร์ชเป็นศูนย์กลางแห่งคริสตจักรแองกลิกันหมายมั่นเป็นอังกฤษใหม่โดยชื่อเมืองไครสต์เชิร์ชนั้นตั้งชื่อตามวิทยาลัยไครสต์เชิร์ชแห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดในอังกฤษนั่นเองครับปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด กัปตันจอห์นลอร์ดสโตรกตั้งชื่อยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาเซาเทิร์นแอลป์ว่าเมาท์คุกเพื่อเป็นเกียรติแก่กัปตันเจมส์คุกแม้ว่าคุกจะไม่เคยเห็นยอดเขานี้แต่ถึงอย่างไรก็ตามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้มีการตั้งชื่อยอดเขานี้อย่างเป็นทางการว่าอารากิเมาท์คุกเพื่อคงไว้ถึงชื่อดั้งเดิมในภาษาเมารีที่แปลว่าผู้ที่สูงทะลุเมฆ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง อังกฤษเปิดทางให้อาณานิคมต่างๆปกครองตนเองตามพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญนิวซีแลนด์มีการจัดตั้งรัฐบาลตัวแทนสำหรับนิวซีแลนด์หกจังหวัดได้แก่โอ๊กแลนด์ นิวพลีมัธ เวลลิงตัน เนลสัน แคนเทอร์เบอรี และโอตาโก ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เกิดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นครั้งแรกเพื่อบริหารกิจการท้องถิ่นในขณะที่ผู้ว่าการหรือ Governor ที่เป็นตัวแทนของราชินีอังกฤษยังคงมีบทบาทในเรื่องการดูแลกิจการระดับสูงของอาณานิคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ การประชุมรัฐสภาครั้งแรกถูกจัดขึ้นที่โอ๊กแลนด์ ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก นิวซีแลนด์กลายเป็นอาณานิคมอังกฤษที่มีอำนาจปกครองตนเองมีเฮนรี่ซีเวลดำรงตำแหน่งหัวหน้ารัฐบาลคนแรกเรียกว่าเลขาธิการอาณานิคมหรือมุขมนตรีซึ่งปัจจุบันคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในระหว่างนี้ตำแหน่งผู้ว่าการยังคงควบคุมกิจการบางอย่างเช่นกิจการชาวเมารีและการป้องกันประเทศปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด หัวหน้าเผ่าวาอิกาโตชื่อว่าเทเวโรเวโรได้รับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์เมารีพระองค์แรกเพื่อหวังว่ามานะหรือพลังอำนาจและจิตวิญญาณของกษัตริย์องค์หนึ่งจะรวมทุกเผ่าให้เป็นหนึ่งและช่วยป้องกันการไล่ซื้อที่ดินของชาวผิวขาวทว่าการกลับไม่เป็นเช่นนั้นในปีนี้จำนวนประชากรชาวผิวขาวมากกว่าชาวเมารีเป็นครั้งแรกในจำนวนประชากรนิวซีแลนด์ราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คนร้อยละ สี่สิบเก้า เป็นชาวเมารีขณะที่ร้อยละ ห้าสิบเอ็ด เป็นชาวยุโรปส่วนนิวซีแลนด์คัมพานีนั้นก็ได้ปิดตัวลงเพราะขาดทุนปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ วิลเลียมกิลเบิร์ตรีสและคณะตั้งถิ่นฐานเลี้ยงแกะรอบทะเลสาบวาตาติปูในเกาะใต้เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อร่างสร้างเมืองควีนส์ทาวน์ปีนี้เกาะเหนือลุกเป็นไฟ ไม่ใช่ภูเขาไฟปะทุพ่นลาวาแต่อย่างใดนะครับ หากแต่ศึกแผ่นดินเมารี หรือสงครามนิวซีแลนด์ ระหว่างชาวเมารีและชาวยุโรปเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินเริ่มปะทุขึ้น จนเป็นสงครามที่ยืดเยื้อไปอีกกว่า ยี่สิบ ปี โดยในปี พันแปดร้อยหกสิบ ถึงปี พันแปดร้อยหกสิบเก้า เกิดสงครามทารานากิ โดยมีสาเหตุจากการที่ชาวยุโรปแย่งชิงที่ดินของเมารีในไวตระ ถึงแม้จะมีสงคราม ประเทศก็ยังมั่งคั่ง ปี พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มยุคตื่นทองครั้งแรกในเกาะใต้ เมื่อเกเบรียลรีดพบแหล่งทองที่บรูสเปอร์ ตูอาเปคา ภูมิภาคเซ็นทรัลโอตาโก ส่งผลให้ประชากรในภูมิภาคนี้เพิ่มจากราว หนึ่งหมื่นสามพัน คน เป็นมากกว่า สามหมื่น คนในเวลาเพียง หก เดือน Bank of New Zealand ถือกำเนิดขึ้น ปี พันแปดร้อยหกสิบสาม ถึงปี พันแปดร้อยหกสิบสี่ เกิดสงครามที่ดินวาอิกาโต ชาวเมารีประมาณ ห้าพัน คน ต่อต้านกองทัพอังกฤษและพันธมิตร สองหมื่น นาย แม้จะประสบความสำเร็จบางส่วน แต่สุดท้าย ชาวเมารีพ่ายแพ้ ที่ดินจำนวนมากถูกทางการยึด ธันวาคมปี พันแปดร้อยหกสิบสาม เกิดเส้นทางรถไฟด้วยหัวรถจักรไอน้ำสายแรก จากไครสต์เชิร์ชไปยังเฟอร์รี่มีด และผลจากดินแดนเกาะใต้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับ ทำให้ในปี พันแปดร้อยหกสิบห้า เมืองเวลลิงตัน เมืองชายฝั่งใต้สุดของเกาะเหนือ ได้รับเลือกให้เป็นเมืองหลวงใหม่ของนิวซีแลนด์ ปีนี้มีการออกพระราชบัญญัติให้ชาวเมารีทุกคน ถือเป็นพลเมืองอังกฤษ ให้เป็นไปตามสิทธิ์จากบทบัญญัติข้อที่สามของสนธิสัญญาไวตังกิ ที่ระบุว่าเพื่อเป็นการตอบแทน สมเด็จพระราชินีแห่งอังกฤษ ทรงขยายการคุ้มครองของพระองค์ไปยังชาวพื้นเมืองของนิวซีแลนด์ และมอบสิทธิและเอกสิทธิ์ทั้งหมดของพลเมืองอังกฤษแก่พวกเขา ปี พันแปดร้อยหกสิบหก วางสายโทรเลขใต้น้ำข้ามช่องแคบคุก ปี พันแปดร้อยหกสิบเจ็ด มีการจัดตั้งที่นั่งสำหรับชาวเมารีสี่ที่นั่งในรัฐสภา ชาวเมารีได้รับสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตัวแทนทั้งสี่ และปีนี้มีการแข่งสุนัขเลี้ยงแกะเป็นครั้งแรกของโลกที่ฮิวเลนใกล้เมืองวานากา ปี พันแปดร้อยหกสิบแปด สงครามกองโจร นำโดยกลุ่มผู้นำเผ่าเมารีทีโตโกวารู และเตโกทิก่อความปั่นป่วนทั่วประเทศ นำอาณานิคมเข้าสู่ภาวะวิกฤต ปี พันแปดร้อยหกสิบเก้า เตโกทิพ่ายแพ้ที่งาตาปา ในขณะที่สงครามนิวซีแลนด์เริ่มยุติลง แต่นานๆครั้งยังสู้รบกัน จนกระทั่งปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง สงครามก็จบสิ้นลงอย่างเป็นทางการ เมษายนปี พันแปดร้อยหกสิบเก้า เจ้าชายอัลเฟรด ในยุคแห่งเอดินบะระ เป็นพระราชวงศ์อังกฤษพระองค์แรกที่เสด็จเยือนนิวซีแลนด์ และในปีนี้มีการสถาปนามหาวิทยาลัยโอตาโกที่เมืองดันนีดีน นับเป็นมหาลัยแห่งแรกของนิวซีแลนด์ พฤษภาคมปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบ รักบี้ถูกนำเข้ามายังนิวซีแลนด์ โดยชาลส์ มอนโร นำกีฬานี้มาจากอังกฤษ เกิดการแข่งขันรักบี้นัดแรกที่เมืองเนลสัน ปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบหก วางสายเคเบิลโทรเลขจากนิวซีแลนด์ไปยังออสเตรเลีย เพลง God Defend New Zealand ได้รับการประกาศเป็นเพลงชาติของนิวซีแลนด์ แต่งคำร้องโดยโทมัส แบล็คเคน และทำนองโดยจอห์น โจเซฟ วูดส์ ปี พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เริ่มมีการศึกษาภาคบังคับในระดับประถมศึกษาที่ประชาชนได้เรียนฟรี อีกสองปีต่อมา ชายทุกคนที่มีอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ทั้งชาวเมารีและชาวผิวขาว มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอย่างเท่าเทียมกัน ปี พันแปดร้อยแปดสิบสอง เรือดานิดีนที่มีระบบแช่เย็นลำแรกของนิวซีแลนด์ ออกเดินทางจากโอตาโก ไปยังสหราชอาณาจักรแม้ใช้เวลารอนแรมถึง สาม เดือน แต่เนื้อแกะก็ไปถึงอย่างปลอดภัย ปี พันแปดร้อยแปดสิบหก ภูเขาไฟตระเวระบนเกาะเหนือเกิดการปะทุ มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด อุทยานแห่งชาติตองการิโร ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของนิวซีแลนด์ก่อตั้งขึ้น นับเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งที่สี่ของโลก ปี พันแปดร้อยแปดสิบแปด ทีมรักบี้นิวซีแลนด์ใช้การเต้นฮากะ ซึ่งเป็นการร่ายรำสงครามของชาวเมารี ถูกนำมาเป็นพิธีกรรมก่อนการแข่งขัน ฮากะที่ใช้ในปัจจุบันคือคามาเตะ ซึ่งถูกแต่งขึ้นโดยหัวหน้าเผ่าเต เราปะราฮา ราวปี พันแปดร้อยยี่สิบ ระหว่างสงครามปืนคาบศิลานั่นเองนะครับ ปี พันแปดร้อยเก้าสิบสาม หลังการรณรงค์ที่ยาวนานของเคทเชปพาร์ด สตรีนิวซีแลนด์ก็ได้รับสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเร็วกว่าอังกฤษและอเมริกาถึง ยี่สิบห้า ปี ถือเป็นประเทศแรกในโลกที่ขยายสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงให้กับผู้หญิงทุกคน ปี พันแปดร้อยเก้าสิบหก ประชากรเมารีลดลงเหลือแค่ สี่หมื่นสองพัน คน จากที่เคยมี หนึ่งแสน คนเมื่อปี พันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เพราะสงครามและโรคระบาดปี พันแปดร้อยเก้าสิบแปด เริ่มจ่ายเงินบำนาญแก่ผู้สูงอายุเป็นที่แรกในโลก ซึ่งเกิดจากแนวคิดของริชาร์ดเซดดอน นักคิดเสรีนิยมและนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ในขณะนั้น ปี พันเก้าร้อยหนึ่ง นิวซีแลนด์ปฏิเสธคำเชิญให้เข้าร่วมเครือจักรภพแห่งออสเตรเลียอย่างสุภาพ ผนวกเกาะคุกเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ มีนาคมปี พันเก้าร้อยสาม ว่ากันว่าริชาร์ดเพียสเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการบินด้วยเครื่องบินติดเครื่องยนต์ใกล้ตีมารู หากเป็นเช่นนั้นจริง เหตุการณ์นี้เกิดก่อนการขึ้นบินของพี่น้องตระกูลไรท์ที่รัฐโคโรไลนาสหรัฐอเมริกาถึง เก้า เดือน ปี พันเก้าร้อยห้า ระหว่างการทัวร์ไปทั่วเกาะอังกฤษ จนประสบความสำเร็จจากการแข่งขันของ The Original ทีมชาติรักบี้นิวซีแลนด์ที่ลงสนามด้วยเสื้อ กางเกง และถุงเท้าที่มีสีดำ ทำให้คำว่า All Blacks กลายเป็นชื่อทีมอย่างเป็นทางการ และเป็นที่รู้จักในวงกว้างมาจนถึงทุกวันนี้ ยี่สิบหก กันยายน ปี พันเก้าร้อยเจ็ด นิวซีแลนด์ได้รับการยกระดับจากอาณานิคมเป็นเขตปกครองในเครือจักรภพอังกฤษหรือโดมิเนียน ภายใต้การประกาศจากพระราชบัญญัติ Royal Proclamation โดยมีสถานะที่เป็นอิสระมากขึ้น แต่ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ และภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักร ปี พันเเก้าร้อยแปด นิวซีแลนด์มีประชากรถึง หนึ่ง ล้านคนเป็นครั้งแรก และในปีนี้เออร์เนสต์ รัตเทอร์ฟอร์ดได้รางวัลโนเบลสาขาเคมี จากการค้นพบการแยกอะตอม ใครที่ผ่านเคมีม สี่ บทแรกก็คงจะคุ้นกับชื่อนี้ดีนะครับ จากแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดนั่นเอง ปี พันเก้าร้อยสิบสี่ ชายชาวนิวซีแลนด์กว่า หนึ่งแสน คน เข้าร่วมกองกำลังผสมออสเตรเลียนิวซีแลนด์ หรือที่เรียกว่าแอนแซก สู้รบร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในแอฟริกาและยุโรป ยี่สิบห้า เมษายน ปี พันเก้าร้อยสิบห้า กองกำลังแอนแซกร่วมกับกองทัพอังกฤษ ฝรั่งเศส อินเดีย และกุรคา ยกพลขึ้นบกในสมรภูมิกาลิโปลี บริเวณช่องแคบดาร์ดาเนล ประเทศตุรกีในปัจจุบัน เป็นเวลากว่า แปด เดือนจนถึงวันที่อังกฤษถอนทหาร จบลงด้วยความพ่ายแพ้ต่อกองทัพออตโตมัน ทหารนิวซีแลนด์กว่า สองพันเจ็ดร้อย นายเสียชีวิต ปี พันเก้าร้อยสิบเจ็ด คำว่ากีวีที่ใช้เรียกชาวนิวซีแลนด์มีต้นกำเนิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้เองนะครับ โดยทหารนิวซีแลนด์มักถูกเรียกว่ากีวี ชื่อนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากนกกีวี สัตว์พื้นเมืองและสัญลักษณ์สำคัญของนิวซีแลนด์ โดยภาพของนกกีวีถูกใช้ในตราสัญลักษณ์ทางการทหารมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งช่วยเสริมความสัมพันธ์ระหว่างนกกีวีกับอัตลักษณ์ของประเทศ เมื่อเวลาผ่านไป คำว่ากีวีได้เปลี่ยนจากการเป็นชื่อเล่นของทหารมาเป็นคำเรียกชาวนิวซีแลนด์ทั่วไป ที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและความเป็นหนึ่งเดียวของชาติ
Sir, we don't play football, we play rugby.
Merry Christmas.